สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ พวกคุณทุกคนสงสัยว่าผมมาทำอะไรกันนะวันนี้ อืมคิดก่อน อ่านึกออกแล้ววันนี้ผมจะสอนยิงหัวแบบ เบื้องต้นนะ ใครที่รู้แล้วก็ยังไม่จะด่าผมนะครับใครที่ยังไม่รู้ก็ กดไลค์หน่อยครับเออฝากกดไลค์กด sub ให้ผมหน่อยเถอะนะ ผมติด sub ผม ไอ้ติดตกกล้า sub นี่เองเออ อยากถึงหนึ่งร้อย sub ไวๆแล้ว อืม อย่าลืมเม้นเยอะๆครับเม้นใต้คลิปเยอะๆอยากให้ผมทำอะไรก็ เม้นไว้ใต้คลิปนะ อืม มาดูเทคนิคแรก เดี๋ยวผมเข้าไปในโหมด ห้องธรรมดาก่อนนะโหมดธรรมดาก่อนอ่า ว่าการยิงหัวมันยิงไง นะ ง่ายครับง่ายยิงหัวง่ายเออ ง่ายนะ สำหรับคนยิงหัวเนี่ยถ้าเจอแบบแรงสูงๆแบบ เขาจะเล่นเน้นเน้นไปหัวแล้วก็จะเอาไม่เอาตัวเลยนะ เออคือตัวมันยิงสามสี่นัดตายแล้วนะ เนี่ยคุณเห็นโนเอฟเปิดหรือเปล่าเนี่ยโนกับ แบบเนี้ย เนี่ยถามว่ายิงแบบนี้มันยิงหัวได้ไหมไหมได้เหมือนกันครับ แต่ยากสำหรับยิงตัวเท่านั้น ใครที่แบบเป็นมือใหม่นะผมเป็นแนะนำแบบออโต้นะ ออกดู เนี่ยคุณหาจุดซุ่มยิงแล้วก็เนี่ยเนี่ย แล้วเราขึ้น เนี่ยโดดหัว เพื่อแม่งบังว่ะหาย เนี่ยออโต้แบบออโต้เนี่ยเออฝึกแบบนี้เรื่อยๆรับรองคุณเก่งแน่ไม่มากก็น้อยอ่ะ เวลาเจออะไรสูงๆอ่ะ ก็เลยยิงหัวอย่างเดียว เนี่ยถ้าเป็นถ้าผมแนะนำเป็นยิงหัวนะ เอ เค นะ เอ เค เด็กคือดีดปีกเข้าหัวอย่างเดียวเลย แตกหนึ่ง เออมันรอมันรอล็อกเลยวะ แตกสอง เนี่ยยิงหัวแบบง่ายๆนะ เออ ฝึกไว้ไว้ลงแรงแบบเจอแบบสูงแรงแบบตึงๆนะ ยิ่งแรงสูงกดยิ่งแม่นยิงหัวแบบแม่นๆเออเนี่ยอย่างนี้ยิงแบบเด็กน้องฝึกไปเรื่อยๆได้นะ จะเอ๋หัวเปล่า แหมรอคอมันเลย ใครที่แบบเฮ้ยรำคาญแล้วกดอัตโนมัติมันไม่ค่อยเข้ามืออย่างเงี้ย เดี๋ยวผมพาแป๊บนึง เนี่ยใครที่แบบออโต้สามารถยิงหัวได้เหมือนกันนะแต่ยากหน่อย ผมจะแนะนำ เอ เค นะคือสำหรับยิงหัวนะ อุ้ยอุ้ยไม่ระเบิดไปเกมนี้โคตรกากเลยนะ พูดตรงๆเลยนะ โดนสามสี่ลูกยังไม่ตายเลยนะเออ ผมอยากให้เกมแก้ใหม่ระเบิดเนี่ยแม่งเบาหาเลย อ๋ออ๋อ แตกสอง แตกสองจับตังค์นะวะไม่รู้กัน จะเจอแบบลังแบบตึงๆ เขายิงแต่หัวกันเลยนะ นั่นดูดิ ตายสาม อืม ฝั่งผมน่าจะแพ้นะ อืม อย่าลืมนะครับมีกิจกรรมมาใหม่นะครับ อ่าอย่าลืมไปรับกันนะครับกิจกรรมอ่ะอ่า ใครที่ยังไม่รู้ว่ากิจกรรมอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวแรงผมก็ค่าจะสูงนะ นี่ครับใครที่ไม่รู้ว่าของรับของยังไง คุณเห็นรูปปืนไหมเนี่ยเห็นรูป เอ็ม สี่ ร้อยนัดไหม ให้กับเข้าเอเข้ามาตรงนี้ คุณจะเห็นหน้ามามี่นะเนี่ย เออคุณก็กดเข้าไป เนี่ย ด่านนี้คุณเห็นตารูปนี้ไหม เนี่ยเห็นตัวโทเค็นนี้ไหม อ่าใครที่ไม่รู้ว่าโทเค็นหาจากไหนก็ มานี่ครับกด เออเดี๋ยวนะกดที่ มามี่ตัวใหม่ครับเนี่ยเนี่ย ให้คุณเนี่ยตาม quest เรื่อยๆเนี่ย เนี่ยแล้วคุณกด ไปเนี่ยก็ได้เนี่ย เนี่ย เล่นมามี่กับฮีโร่เนี่ยคุณก็ได้แบบโทเค็นแบบ เรามาแลกปืน เอ็ม สี่ ได้ยังไงล่ะถาวรเนี่ยเออ ใครที่ไม่รู้ว่าด่านใหม่อยู่ตรงไหนก็ ให้คุณเข้ามาโหมดมามี่นะ แล้วก็กด เนี่ยให้เล่นด่านนี้ ยี่สิบรอบสามสิบรอบคุณก็เล่นไปแต่จนแบบทำภารกิจจนหมดนะครับ เนี่ย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วครับ อืม ฝากกดซับให้ผมหน่อยนะครับผมอยากถึงร้อยซับไวๆแล้วครับอืม